อย่างแรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือกระได เฮ้ย <laughs> ผมขึ้น ยกไปหน้าบ้าน
แล้วไปยาบ้าน
เพลงนั้นแล้วค่ะและ อะไรวะ วัยรุ่นสร้างตัว
ใครรู้วะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะไปหาอย่างอื่น เราได้อันนี้มาแล้ว
กินไหม
น่ากิน ไม่ค่ะ ไม่มีตังค์ เปรี้ยวปะ เปรี้ยวปะข้าวกินให้ดูดิ ข้าวกินให้กล้องดูดิ
เสียกัวเสี่ยวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
อ่ะ วัตถุดิบของเราก็มี ล้างก่อนนะ มันใกล้ไปบ่ เดี๋ยวนะ มีมะปราง มะนาว มะปราง มะนาว แล้วก็มะดัน มะดันที่หลานกัดไปแล้ว แล้วก็ตีนกระทืบไปทีนึง แบบ YUK นี่ เอาอันนี้ทำ ด้วยดีกว่า แต่ต้องหั่นครึ่งนะ กลัวกินไม่หมดเสียดาย เดี๋ยวขอตัวไปปอกก่อนนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างมาเสียบไม้นะคะ แบบนี้ ทุกคนเราไม่มีสูตรตายตัวนะ เราใส่ไว้ก่อน น้ำตาล พอไหมอะ น้ำตาลพอแล้ว โดนแม่ด่า แล้วก็ น้ำเปล่า ก็กะเอานะ <laughs> แล้วก็ ห้ามคนนะคะ เราไปดูมาว่าเขาห้ามคน นี่ ห้ามคนแต่เขย่าได้ไหม ใส่น้ำตาลอีกดีกว่า เบาเบาหวาน เบาหวาน น่าจะได้แล้วมั้ง ทุกคนเราว่ามันได้แล้ว เพราะว่าเราลองเอามะนาว นี่ขยับก่อน เอามะนาวมาใส่ น่าจะกรอบแล้วนะ เต็มที่ เราน่าจะกรอบนะเดี๋ยว กรอบแน่นอน ส้มคือน่ากินมาก เรามีส้มอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาไม้เสียบเสร็จแล้วเราก็จะไปกินกันเลย นี่ทุกคนเสร็จแล้วเรามากิน อันนี้เป็นมะดัน อันนี้เป็นมะดันนะคะ แล้วเรามากินกัน โคตรเปรี้ยวเลย อันนี้เราแอบกัดไปแล้วมันหนึ่ง มันก็จะ มันก็จะหวานๆนะคะ หวานๆแล้วก็ อร่อย อร่อยมาก กรอบๆ อร่อยจริง นี่เห็นไหม มันจะมีความน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลกรอบๆแล้วก็มันนึ่งแบบ นิ่มๆมาก หวานกับหวานมาเจอกันว่าหวานแน่เลย แต่ว่าอันนี้ไม่ไหว มาดันคือไม่ไหวเลย ต่อไป มะปรางนะคะมะปรางดิบ มะปรางดิบ มันจะมีความน้ำตาลอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงข้างในมัน ปกติมะปรางดิบมันก็จะเปรี้ยวใช่ไหม แต่อันนี้มันจะออก เปรี้ยวหวานพอดีอะ น้ำตาล หวานนะ มันหวานนะ คือมันเปรี้ยวแหละ แต่เปรี้ยวไม่มาก ต่อไปนะคะ มะนาว มะนาวน่ากลัวนะ เพราะทำอันแรกคือมะนาว ขมมาก เลอะเทอะมากเลย เว้ย เนี่ย มันมีน้ำตาลติดอยู่นิดนึง มะนาวคือไม่ไหว แต่มันดันเปรี้ยวสุด ต่อไป อันนี้เราอยากกินมาก ส้มนะคะ รู้สึกสกปรกมากเลยเวลากิน ส้มอร่อย ส้มอร่อยนะทุกคน แต่ว่าเวลากินมันก็จะน้ำไหลจกๆ เปรี้ยวๆหวานๆ น่าจะหั่นก่อนลืม กินทั้งลูกเลย อร่อย ส้มอร่อย บอกเลยว่า มะปราง มะดัน มะนาว มัน ส้ม เลือกมันกับส้ม มันนึ่งกับส้มนะ อร่อย แปลก ล้างมืออาบน้ำนะคะ ไปก่อนดีกว่า <laughs> คือแบบ โคตรซกมกเลยดูสิ แต่มะนาวกับมะดันคือไม่ไหวจริง โอเคค่ะทุกคนเราไปก่อนนะคะ ดูมือเปื้อน